จินนี่ วี แปดสิบแปด กระบะเกรด เอ สาขาลาดบัวหลวง สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ และก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะ ในการติดตามทำคลิปการรีวิวรถเข้าใหม่ของจินนี่นะคะ พร้อมโปรโมชั่นดีๆนะคะ ที่จินนี่จะมานำเสนอให้กับทุกๆท่านได้รับชมกันนะคะ และในวันนี้นะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะเกียร์ Auto สี่ประตูยกสูงนะคะ วันนี้ขอแนะนำเจ้า Toyota Vigo Champ คันนี้เลยนะคะ โฉมนี้นะคะเป็นโฉมปี สองพันสิบสอง นะคะ ตัวนี้เป็นโฉมหน้าแชมป์แล้วนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะคะ เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงพรีรันเนอร์นะคะ มีซุ้มล้อหน้าโป่ง โป่งๆแบบนี้เลยนะคะ ล้อจะเป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะ มาพร้อมยางใหญ่ยางใหม่เลยนะคะมีบันไดข้างมาให้พร้อมเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะจ๊ะ อ่าในส่วนของไฟหน้านะคะ จะมีไฟตัดหมอกมาพร้อมเลย กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ วี เอ็น Turbo นะคะ มีจมูก อินเตอร์คูลเลอร์ให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับโฉมนี้นะคะ เครื่องยนต์ สามพัน นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะคะสำหรับท่านที่กำลังมองหารถกระบะเกียร์ Auto อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไว้ใช้งานในธุรกิจของท่านหรือว่าไว้ใช้ ขับ ในครอบครัวนะคะ ขอแนะนำเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ อ่า สวยๆเลยนะคะ มือจับโครเมียมนะคะ เดี๋ยวตามไปดูภายในกันนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะจ๊ะ อ่า ในส่วนของแผงประตูตรงคนขับนะคะ ออกแบบดีไซน์นะคะ เป็นหนังจับจีบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หนังอย่างดีของแท้จากโรงงานนะคะ แถมเบาะคู่หน้านะคะ เราแถมเป็นเบาะหนังให้ด้วยนะคะ จากเดิมของเขาก็จะเป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะคะ จะง่ายทำความสะอาดง่ายนะคะ ไม่ต้องกลัวน้ำหกแล้วซึมลงเบาะนะคะ หรืออ่า อะไรร่วงก็สามารถเปื้อนนะคะ อะไรที่มันเปื้อนก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายๆนะคะ เป็นเกียร์ Auto นะคะ เหมาะแก่การขับขี่ในเมืองมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ใช้เหยียบเบรกกับคันเร่งเองสองอย่างนะคะ ไม่ต้องมาพะวงต้องเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งนะคะ คันนี้ง่ายๆเลยนะคะ สำหรับการจราจรของเมืองไทยนะคะ คันนี้จินนี่ว่ามันตอบโจทย์นะคะ ขับได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เราเปิดราคากันอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น นะคะ ท่านที่มีประวัติเครดิตดี คันนี้สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ จบรับรถที่ เก้าพัน ได้นะคะ หรือสำหรับท่านที่ไม่มีประวัติเครดิตเลยใสๆนะคะ อาชีพอิสระรับสดนะคะ ก็สามารถซื้อรถได้นะคะ เริ่มดาวน์กันอยู่ที่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วแต่ คุณลูกค้าจะพอใจเลยนะคะ เรื่องค่างวดเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ว่าท่านต้องการอยากได้ผ่อนงวดละเท่าไหร่นะคะ เข้ามาพูดคุยรายละเอียดปลีกย่อยกันได้เลยนะจ๊ะ คันนี้นะคะบอกได้เลยว่าสวยจริงนะคะ ใครได้ไปถือว่า โคตรคุ้มนะคะสำหรับราคา สี่แสนห้าหมื่น กับสภาพรถ กระบะคันนี้นะจ๊ะ ไม่ว่าท่านจะเอาไปค้าขายนะคะ อาชีพค้าขายหรืออาชีพรับเหมานะคะ ก็สามารถซื้อรถได้อย่างแน่นอนนะคะ คันนี้มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ กันชนท้าย เรามีพร้อมนะคะ ไฟเบรกนะคะ คันนี้ถือว่ารถ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ วี แปดสิบแปด รับประกันรถทุกคันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีสวมซากอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับจินนี่และในการทำคลิปต่อๆไปด้วยสวัสดีค่ะ